สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพบกับบอยอีกแล้ววันนี้นะฮะที่ก็เกม The Battle Cat นั่นเองนะฮะแล้วก็ วันนี้จะมาสอนวิธีการผ่านด่าน Cursed Cat นั่นเองนะฮะ ซึ่งด่านนี้ผมจะ มีมอนเป็นพวกเพศสีขาวแล้ว ส่วนใหญ่นั่นเองผมจะมีช้าง มีหมี มีหมาแล้วก็มีงูจระเข้แล้วก็ บอสของ Cursed Cat นั่นเองครับ โอเคเดี๋ยวมาดู ที่ที่กัน โอเคในด่านนี้ผมมองแล้วที่ใช้คือ Mohawk Cat Eraser Cat แล้วก็ แมวตัวเนี้ย เออแล้วก็แมวจีน ลาเมง มี Cyborg Cat แล้วก็ King Lion Cat มาชุนเล็ก Cat แล้วก็เคสบามุดแล้วก็ แมวตัวนี้ เออ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคผมด่านนี้ผมบอสจะไม่ออกมาถ้าเราไม่ไปโจมตีฐานนั่นเองนะก็คือแนะนำว่าเก็บตังค์ให้ได้ ตันก่อนนั่นเองผมเก็บตังค์ให้มันตันก่อนนั่นเองนะผมแล้วเราค่อย ดันไปนั่นเองน่าจะบอสในด่านนี้ น่าจะโหดใช้ได้อยู่นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราแค่ส่ง เนี่ยเคิร์ด ไม่เคิร์ดดิ นั่นแหละเออตัวเนี้ย คือตัวอะไรมันชื่ออะไรนะ เออส่ง Eraser ไปกันไว้ก่อนนั่นเองนะฮะ แล้วเราก็ฟาร์มกันไปเรื่อยๆนั่นเอง ตัว damage เหล็กในด่านนี้ของเราก็จะเป็น ตัวอย่างเจ้า Cursed บามุด Cat นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ต้อง ฟาร์มตังไปก่อนนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยว โอเคครับผมตอนนี้ตังก็ใกล้จะตันไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคผมเมื่อตังตันเมื่อของตันแล้วผมก็ ส่งเอาไว้เค้นบาร์เออส่งเคิร์ดบาร์มุดไปเลยนั่นเองนะ แล้วก็สแปมพวกแมว ตัวแท้งไปด้วยนั่นเองนะฮะ ด้านนี้ใครที่มี Cyberpunk Cat ก็ สามารถใช้แทนราเมงได้นั่นเองนะน่าจะ ราเมงตอนแรกเนี่ยผมก็จะเอามาแทงนะ นี่ครับผมคือราเมงเนี่ยเอามาแท้งอย่างเดียวเลยนั่นเองนะใครที่ มี Cyberpunk เป็นตัว damage ก็เอา Cyberpunk มา ใช้ได้นั่นเองนะฮะ โอเคด่านนี้เราจะต้องระวังเงินเป็นอย่างมากเลยนั่นเองผมเนื่องจาก บอสในด่านนี้อย่าง Cursed Cat นั่นเองผมจะ มาแท้งให้ลูกน้องของมันนั่นเองผมลูกน้องมันก็จะมีตั้งแต่ หมี ช้าง แล้วก็จระเข้ด้วยนั่นเองที่จระเข้เนี่ยจะ ออกมาหลังจากที่บอสนั้น spawn นั่นเองนะผมหลังจากบอสเกิดนั่นเองนะฮะ จระเข้ก็จะ เกิดออกมานั่นเองนะผมก็ให้เราใช้แมวแม่มดนะ แมวแม่มดหรือพ่อมดไม่รู้อะ เราเรียกเป็นแม่มดแล้วกัน แมวแม่มดนะผมในการ weaken บอสนะผมทำให้บอสตีมิดชิลเราไม่ค่อยเข้านั่นเองผมหรือไม่ก็ถ้ามันดันมาตีตัว damage เราได้เนี่ยตัว damage เราก็ไม่ค่อยจะตายนั่นเองครับผม คือ damage มันจะเบาลงนั่นแหละ และที่เหลือนี่เรา spam มิดชิลอย่างเดียวเลยก็ได้นั่นเองครับผมหรือว่าสแปมตัวแท้งไปเรื่อยๆเลยนะ ส่วนตัว damage เนี่ยเราเอาแค่นิดๆหน่อยๆก็พอแล้วนั่นเองนะฮะ ถ้าตัว damage เราไม่ตายเนี่ยเราไม่ไม่ต้อง เราไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกโอ้ <laughs> อันนี้คือเหมือนบอสมันจะโดน knockback ออกไปนั่นเองนะฮะ โอเคแล้วก็พยายามอย่าเรียก Cyborg Cat ไปเยอะ ถึง Cyborg Cat จะตีแรงนะผมแต่ราคามันค่อนข้างจะแพงมากเลยนั่นเองนะ มันอาจจะสามารถทำเงินคุณหมดกระเป๋าได้โดยที่ ไม่รู้ตัวเลยนั่นเองส่วน Witch Cat นี่ สแปมไม่เรียกไปแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนั่นเองนะฮะ เนื่องจาก ว่าบอสในด่านนี้ผมมัน เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวนะ เราแค่ spam Witch Cat ไปแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนั่นเองครับผม ไม่ก็สองตัวก็ได้นะผมกันเหนียวนะ โอเค บอสตอนนี้ knockback ไปสองรอบแล้วนั่นเองนะฮะ พยายามเอาตัวแท้งเดินมาให้ทันนั่นเองนะคือตอนนี้ตัว damage ผมเนี่ย มันเยอะมากเลยนั่นเองดูดิตัวแท้งแทบ เรียกมาได้นิดเดียวเองอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นไหมเนี่ยถ้าเรามี weaken เนี่ยมันก็จะ weaken มอนฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆเห็นไหม แล้วตัว damage เราก็ไม่ค่อยจะโดนโจมตี ไอตัว damage มันโดนโจมตีแหละแต่มันจะโดนโจมตีเบานั่นเอง โอเคเดี๋ยวไปต่อในด่าน True Form ของ เจ้าเคสเอ้ย Cursed Cat กันต่อเลยนั่นเองครับผม ไปรีบจบตุ้ม <laughs> โอเคนะผมแล้วก็นี่นะผมด่าน Dead Hawk กันเองนะฮะ ด่านนี้จะมีหมี แล้วจะเปลี่ยนจากช้างเป็นมาสเตอร์นั่นเองนะผมแล้วเปลี่ยน แล้วจะด่านนี้จะไม่มีจระเข้นั่นเองนะฮะ โอเคมาดูเซตที่จะใช้กันเลยดีกว่าตัวกินมดอะไร โอเคในด่านนี้นะผมมอนจะโหดนิดนึงนั่นเองนะฮะ มอนพวกนี้จะ buff ม้านั่นเองแต่ว่า ก็เฉยๆครับ ก็ด่านนี้จะใช้เป็นแผน stack Cyberpunk Cat นั่นเองครับผม ควร stack ได้สักสามตัวนั่นเองนะฮะ โอเค ตัว damage ก็ยังใช้เป็นตัวเดิมอยู่นั่นเองอย่าง เจ้าเคิร์ด บาร์มดแคทนั่นเองนะฮะก็ โอเคนะฮะอันนี้ก็ แผนผมเปลี่ยนนิดนึงนั่นเองผมผมจะเปลี่ยนจาก สามตัวฮะผมเอาเป็นแค่ เป็นสองตัวก็พอแล้วนั่นเองครับเนื่องจาก ไม่งั้นมันนานแล้วมันก็น่าเบื่อด้วย ผมไม่ละเบื่อเองไม่มีใครเบื่อหรอก โอเคนะผมแล้วเราก็เล่นเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะผมแต่ว่า บอสรอบนี้จะ ยากกว่าเดิมนั่นเองครับผมเลือดกับ damage บอสจะเยอะขึ้นมากเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตอนที่บอส knockback นะผมบอกเลยโอ้โหยิ่งกว่าช็อตเสี่ยงตายอีก ตอนบอส knockback นะแม่ คือพอบอส knockback ใช่ไหมแมวเนี่ยมันจะไปอยู่หลัง เออคือตัวรับมันจะไปอยู่หลัง Professor A แล้ว Professor A เนี่ยมันจะเลียแมวแล้ว แมวเราตายหมดเลยนั่นเองนะก็ ด่านนี้จริงๆ Witch Cat ไม่ต้องเอามาก็ได้นั่นเองนะฮะ เราสามารถใช้เป็นตัวอื่นก็ได้อย่างแบบ King Dragon Cat อะไรเงี้ยเอาเป็นตัว damage มาน่าจะ โอเคกว่า Ramen Cat นี่ก็ ไม่ต้องหยิบมาหรอกผมก็หยิบมาด้วยเพราะว่าผมลืมเปลี่ยน นั่นแหละก็คือถ้า ไม่มี King Dragon Cat ก็สามารถใช้ได้ไม่ก็ ถ้ามี Uber เจ๋งๆเก่งๆเนี่ยก็ ใช้ได้เช่นกันนั่นเองนะผมเรา สามารถใช้เคิร์ด เคิร์ดเคิร์ดตัวอะไรเนี่ยเคิร์ดอะไรเนี่ยเคิร์ด Sexy Red Cat ใช่ เคิร์ด Sexy Red Cat ในการ ล้วงเจ้าหมีได้ด้วยนั่นเองนะคือหมีก็จะโดน wave ของเคิร์ด Sexy Red Cat นั่นเองฮะ เป็นตัว อีกตัวหนึ่งที่ดีมากเลยนั่นเองนะฮะในพวกเวอร์ชัน Curse นะ จริงๆเวอร์ชัน Curse ก็มีตัวดีไม่กี่ตัวหรอก เราก็ต้อง stack Curse Cat ไว้เยอะๆเลยนั่นเองอะ Curse Sexy Red Cat ไว้เยอะๆนั่นเองนะฮะ เพราะถ้า stack ยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยหมีนี่แทบไม่ได้ขยับเข้ามาตีแมวเราเลยนะ โดน wave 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 ผลักโดน wave ผลักออกไปก่อนนั่นเองนะ โอเคเหมือนอันนี้ผมคิดว่า Witch Cat เนี่ยน่าจะเยอะเกินไปละ โอ้โดนตี knockback ว่ะ Witch Cat โดนตี knockback อือหือ เราสามารถใช้ Cyberpunk ในการ slow บอสได้ทำให้บอสดันมาไม่ได้นั่นเองนะฮะ แต่ใครที่มีปืน knockback นะฮะ เป็นปืนรูปทหารอะ โอ้เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยช็อตแบบนี้นะช็อตแบบนี้นะเนี่ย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 ช็อตนี้เลยเนี่ย เห็นไหมที่พอบอส knockback แล้วมันไปอยู่ระยะเดียวกับ ตัวกินมดเนี่ยแล้วมันก็แบบเลียแมวเราหายหมดเลยนั่นเองนะฮะ ดูดิดูมันทำดิ เดี๋ยวเรา Sexy Red ก็แบบ Sexy Red ที่ stack มานี่แทบจะตายหมดเลยนะ เนื่องจาก Professor A ตีแรงมากเลย Professor A ก็คือตัวกินมดอะแหละ เมื่อกี้ผมก็จะเรียกว่า Professor A กับ ตัวกินมดสลับกันไปเรื่อยๆนั่นเอง มันเนี่ยมันติดปากไปแล้วอ่ะ โอเคนะฮะ Cyberpunk นี่ก็สามารถหลอยบอสได้เหมือนกันนั่นเองเอ้ยหลอย Professor A ได้เหมือนกัน นั่นเองนะฮะแล้วก็ wave เนี่ยคอยฆ่าหมีเรื่อยๆด้วย easy easy จัดเลยด่านนี้ มันมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือหลังจากบอสตายแต่ว่าไอตัวกินมดยังไม่ตายเนี่ยแหละ มันเป็นปัญหาเลย โอเคส่วน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกเหนือจากรอแค่บอสตายนั่นเองนะฮะ กระเด็นอีกแล้วบอสกระเด็นอีกแล้วโอ้โหเสียวทุกรอบเลยตอนบอสกระเด็น อืม โอเคตอนนี้บอสน่าจะใกล้ตายแล้วนั่นเองนะฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้ตายแล้วล่ะมันโดนตีมาเยอะแล้ว โอเค ตายซะเถอะตายซะเถอะ ไม่ตาย โอเคนี่ knockback ไปก่อน ตัวกินมด knockback ไปก่อน ไม่จริงๆอยากจะให้ตัวกินมดเนี่ยตายก่อนบอสก็ได้นะเนี่ย บอสตายปุ๊บตัวกินมดก็ตายตามบอสไปเลยอะเออ อืม โอ้ย โอ้ตัวกินมดตัวใหม่มาอีกแล้วเออ อืมดันเข้ามาได้แล้วหรอ แล้วเรามีเวฟ slow ไป slow slow เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ที่เหลือก็ รอจนกว่าไซเบอร์พังนะฮะจะ จัดการชะมดให้เรา นั่นเองก็จะนานนิดนึงนั่นเองนะฮะ แต่ว่าคือถ้าสมมติ ไม่มีบอสอยู่เนี่ย ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเซ็กซี่เลแคทเนี่ยก็จะ ตีตัวกินมดไม่ได้นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ยื้อเวลา จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่สำหรับ Manic cat นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปรีวิวกันในด่านกันเลยดีกว่า โอเคนะผมแล้วก็ Manic Mohawk Cat นะผมจะมีความสามารถคล้ายกับ Mohawk Cat ธรรมดาเลยนั่นเองนะผมก็แค่จะมี speed ครับ ความแรงความเร็วการโจมตี แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ครับผมเร็วกว่าแล้วก็ damage แรงกว่าด้วยนั่นเองครับผม ก็มันเป็นมิดชิลเหมือนกันนั่นเองนะคะผมก็ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนั่นเองครับผมเจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ